สวัสดีค่ะวันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ วันนี้พามาทำแกงป่าหมูสับใส่มะเขือกันค่ะ นี่ค่ะเราเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วมะเขือนี่เราหั่นแช่น้ำเกลือนะคะ มีพริกแกงเผ็ดนะคะ มีพริกชี้ฟ้าเขียวแดงใบมะกรูดแล้วก็ใบกะเพรานะคะ แล้วก็มีหมูสับ นะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีน้ำปลาผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เอาน้ำมันใส่กระทะนิดหน่อยนะคะ เพื่อผัดกับพริกแกงให้หอมนะคะ ให้หอมเลยนะคะ บางสูตรอาจจะใส่น้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าสูตรเจ๊เล็กนี่ใส่น้ำมันนะคะ นิดหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ผัดให้แตกตัวนะคะ ให้หอมเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปเราใส่หมูสับลงไปเลยนะคะ แล้วเร็วผัดกับ ให้เข้ากับพริกแกงนะคะ นี่ค่ะ ผัดจนหมูสุกประมาณ 70% นะคะ นี่ค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากับพริกแกงนะคะ หมูสับก็จะสุกง่ายกว่านะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ ชอบน้ำเยอะก็ใส่เยอะนะคะ นี่เจ๊เล็กชอบใส่พอขลุกขลิกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รอให้น้ำแกงเดือดนะคะ หลังจากนั้นเราปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยก่อนนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนชาพอนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ รอน้ำเดือดค่ะ เนี่ยรอน้ำแกงเดือดพล่านเลยนะคะ ต่อไปเราใส่มะเขือลงไปนะคะ มะเขือนี่เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ จะต้องใส่ตอนที่น้ำเดือดเดือดน้ำแกงเดือดเดือดร้อนๆเลยนะคะ เพื่อช่วยให้มะเขือเราเนี่ยไม่ดำนะคะ มีสีสันสวยเขียวสวยอยู่นะคะ แล้วก็กรอบอร่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ต้องหมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้มะเขือนี่เขาสุกทั่วถึงกัน โดนความร้อนทั่วถึงกันค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำแกงเดือดอีกรอบนึง ใส่ ใบมะกรูดลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงเขียวนะคะ แล้วก็ใบกะเพรานะคะ ประมาณ1กำมือนะคะกะเพราหอมๆเลยเป็นกะเพราบ้านนะคะ หลังจากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้ผักสุกนะคะ ให้ใบกะเพราสลดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แกงป่าหมูสับใส่มะเขือสูตรอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กนะคะ ไปตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะร้อนๆเลยนะคะ เตรียมข้าวร้อนๆรอไว้แล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะ นี่ค่ะสูตรง่ายๆค่ะ ไปทำตามกันได้นะคะ มีอะไรก็ใส่ไปอย่างนั้นนะคะ อร่อยแน่นอนบอกเลย สวัสดีค่ะ